ออกแล้ว กินนมเป็นละ กินหญ้าหิวหญ้าแห้ง ปาด มันหอมเนาะเป็นตาแซ่บว่ะต้มน้องวัว ต้มน้องวัวเด้อบัดนี้ เป็นตาแซ่บแท้ สุกแล้ว เฮ็ดแจ่วกัน บีบบักนาวใส่ อืม เอา กินลองมือก่อน จำแจ่วจำแจ่วพี่น้อง โอ้
แต่งเรียงไปโหลดไป
โอ้ยสุกแล้วเบิ่งแจ่วกับอันนี้เอา ป้าดเป็นตาแซ่บแท้
ของแซ่บเนาะ
จำแจ่วจำแจ่ว จำแจ่วพี่น้องสุกแล้วบัดนี้ เอ้ย หั่นเอาอย่าฟัน เอาจ้ำ
บ่ถนัดปานใด
แซ่บบ่ว้า แซ่บ <laughs> โอ้ แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บมามามาพี่น้องกินน้องวัว เออ ปีละเที่ย อืม ว้า
แซ่บ แซ่บครับ
อืม แซ่บแซ่บแซ่บมั้ง
กินแจ่วน้ำกันโอ้กินผักน้ำกัน กินละ
เออต้มซุปแล้วก็ แบ่งพี่แบ่งน้องมันจังแพร่จังเพิ่นดี ออกแม่แพร่ลูกดีเพิ่นว่าให้แบ่งพี่แบ่งน้องกิน ผู้ละเล็กละน้อยละค่ำก็ยังดีอ่ะ มันสิได้แพร่หลายๆออกลูกง่ายๆอันก็แบ่งป้าแบ่งลุง แบ่งน้าแบ่งพี่แบ่งน้อง <laughs> ของแสลงเนาะพี่น้องได้คนละกินคนละน้อยก็ พอหายอยาก ผู้มัก